The Icon Group แถลงการณ์กัน แซม มิน แค่ผู้ช่วยการตลาด จากกรณีปรากฏข่าวดังเดือดในโซเชียลเกี่ยวกับแผนธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ของบริษัทดัง โดยมีคนมีชื่อเสียง ศิลปิน ดาราดังระดับประเทศ เข้าไปเกี่ยวข้องในมิติงานการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ปัจจุบันพบผู้เสียหายทยอยเปิดโปงพฤติกรรมของแผนธุรกิจเครือข่ายดังกล่าวผ่านทางออนไลน์ หรือคอมเมนต์ใต้เพจต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐและสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบ ล่าสุด บริษัท The Icon Group จำกัดได้ออกแถลงการณ์ระบุว่า บริษัท The Icon Group จำกัดขอชี้แจงว่า คุณกันต์ กันตถาวร คุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี และคุณมินพีชญาวัฒนามนตรีไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนาม ตามหนังสือรับรองบริษัทและไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใด เป็นเพียงผู้ช่วยทำการตลาดสินค้าของบริษัท The Icon Group จำกัดจึงขอชี้แจงมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน บริษัท The Icon Group จำกัดขอชี้แจงว่าคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์พรีเซนเตอร์รูมคอฟฟี่และคุณโดมปกรณ์ลำพรีเซนเตอร์บูมคอลลาเจนไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนาม ตามหนังสือรับรองบริษัทและไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใด เป็นเพียงพรีเซนเตอร์สินค้าทำการตลาดสินค้าของบริษัท The Icon Group จำกัดจึงขอชี้แจงมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน